สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนส์ งวดของวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนหนึ่ง ปีหกเก้านะครับผม สำหรับดาวโจนส์งวดที่แล้ว งวดที่แล้วนี่เข้าบนล่างนะ สามตัวบน แปดเจ็ดหนึ่ง สองตัวล่าง สามศูนย์ งวดที่แล้วนี่ผมให้ศูนย์กับหนึ่งนะ หนึ่งกับศูนย์ นะ บนล่างเลยนะ ศูนย์ฟันศูนย์เจาะเข้าศูนย์สามเป็นตัวกัน แล้วก็เจาะเข้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่งนะ เป็นตัวเน้นนะ เป็นตัวที่ผมเน้นให้นะ งวดที่แล้วนะทุกคนนะ ถ้างวดที่แล้วฟันหนึ่งนะ อืม ฟันหนึ่งนี่ก็เข้าสามตัวแล้วเนาะ หนึ่งมานะ ถ้าฟันหนึ่งนะ หนึ่งมา เจ็ดมา แปดมาเนาะ แปดหนึ่งเจ็ดนะ เสียดายเนาะ เสียดายนะไม่ฟันหนึ่ง ไปฟันศูนย์ มีแต่ศูนย์เจ็ดแปดนะ ศูนย์เจ็ดแปดออกมาหนึ่งเจ็ดแปด นะ มาตามกันต่อแล้วกันสำหรับ ดาวโจนส์วันนี้ ดาวโจนส์นะครับวันนี้เด่น เด่นวันนี้ก็จะเป็นแปดนะ แปดกับเจ็ด แปดกับเจ็ดนะครับ แปดสอง แปดสาม แปดศูนย์ ส่วนเจ็ดนะครับ เจ็ดสอง เจ็ดสาม แล้วก็เจ็ดศูนย์ ตัวกันนะครับ แปดสี่ เจ็ดสี่ แปดหนึ่ง เจ็ดหนึ่งนี่ออกไปแล้วเอาเป็นแปดห้าแล้วกัน ตัวฟันนะครับเป็นเลขแปด ตัวนี้ก็จะมี ตัวเนี่ยนะครับก็จะมี แปดสอง แปดสาม แปดศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์ สำหรับดาวโจนส์นะครับเลขสองตัว ก็จบไปแล้วต่อไปก็จะเป็นเลขสามตัว สามตัวนี้เอาแปดเนาะ แปด สองสาม แปดสองศูนย์ แปดสอง ห้าอะไรกันทุกคน แปด แปดสามศูนย์เนาะ แปดสามห้าแล้วก็แปดศูนย์ห้านะครับ อ่ะนี่แหละทุกคน ดาวโจนส์วันนี้ก็ขอให้มี ขอให้มา ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ